เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์จะได้ผลตอบแทนที่ดีจากการทำงาน ช่วงนี้มีเงินทองเข้ามาอย่างมากมายไม่ขาดสาย เรื่องของการงานมีการพัฒนา มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานดีมากๆ ผลงานของคุณถูกใจเจ้านาย และได้รับคำยกย่องจากทุกๆคน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยิ่งวันเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ คุณและคนรักยิ่งผูกพันกันมากขึ้น ส่วนคนโสด กามเทพเริ่มเห็นใจ โชคชะตาของคุณนำพาคนดีๆเข้ามาให้คุณรู้จัก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณทำยังไงได้ผลตอบแทนดี ตอนนี้ดูเหมือนว่าค่าใช้จ่ายของคุณจะมามากมายเช่นเดียวกัน เรื่องของการงาน การงานของคุณ ชัยชนะอยู่ในกำมือคุณแล้ว โปรเจกต์ที่คุณกำลังทำอยู่ กำลังจะไปได้สวย หากคุณทำงานร่วมกันกับคนหมู่มาก ก็จะได้รับความร่วมมือจากทุกๆคนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก สามวันดี สี่วันไข้ รักกันได้ไม่นานก็มีงอนกันอีกแล้ว ส่วนคนโสดตอนนี้จะมีความรักเข้ามาทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณดีมาก คุณจะมีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย แต่ถ้าคุณเก็บออมและลงทุนดีๆ ก็จะยิ่งมีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของการงานโอกาสทองของคุณมาถึงแล้ว ตอนนี้จังหวะดวงดีอยากจะทำอะไรได้หมดมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรก็ตาม คุณและคนรักจะได้การสนับสนุนช่วยเหลือจากคนเสมอ ส่วนคนโสดตอนนี้กามเทพแผลงศรเข้าอย่างจัง จังหวะดีมีคนมารักมาชอบ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ยิ้มปากกว้างได้เลย ช่วงนี้มีโชคลาภการเงินเข้ามาทำให้คุณชื่นอกชื่นใจได้เรื่องของการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่อาจจะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้พบกับความสำเร็จในภายหลัง แม้ว่าจะไม่มีใคร support แต่คุณก็สามารถคว้าความสำเร็จมาด้วยตัวคุณเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก ความรักแบบผู้ใหญ่คุยกันรู้เรื่อง ถ้ามีปัญหาก็จะเคลียร์กันได้และลงตัว ส่วนคนโสดจากที่เคยเงียบๆเหงาๆ ตอนนี้ความรักของคุณลงตัว หัวใจของคุณเริ่มมีชีวิตชีวาอีกครั้ง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ยังสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้แบบรัวๆ เรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาไม่มีปัญหา แต่เงินออกนี่มีปัญหาแน่นอน เรื่องของการงาน การงานมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวัง ทั้งการทำงานประจำและการทำงานค้าขาย ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันปรับตัวเข้าหากัน พร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกัน ส่วนคนโสดตอนนี้มีคนเข้ามาในชีวิตเปิดโอกาสให้ได้ใกล้ชิดกับใครบางคน ซึ่งอาจจะมีลุ้นว่าจะได้พบรักแท้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณดวงดีสวนกระแส ช่วงนี้มีรายได้มีเงินทองเข้ามามากมาย เรื่องของการงาน การงานของคุณปวดหัวไปหลายวันเลยทีเดียว งานงอกงานเยอะ แถมงานยังยากจริงๆด้วย หากปล่อยไว้ไม่ทำการแก้ไขสถานการณ์ก็จะแย่ลงเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักบรรยากาศความรักยังคงสดใส ต่อให้คุณไม่ค่อยมีเวลาแค่ไหน คุณทั้งสองคนก็ยังเคียงข้างกันเสมอ ส่วนคนโสดรักที่คุณตามหาใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน คุณยังสามารถหาเงินได้ตลอด มีค่าใช้จ่ายอย่างคล่องมือของการงาน การงานของคุณเริ่มดีขึ้น แม้ว่าจะยังไม่ดีเต็มร้อย แต่ถือว่าทุกอย่างเริ่มสำเร็จตามที่คุณตั้งใจไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันเหมือนเดิมไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวไปก่อน เรื่องความรักเอาไว้ทีหลัง ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ